ที่สุดครับ
ครับผมมีอะไรต้องปรับไหมทุกทีมวันนี้ดูเหมือนจะเกมรุก ขาดอนันต์ยังหงาไปส่งผลไหมพี่
มีผลครับเพราะว่าอนัญญาเขาประเภทขึ้นบอลจากหลังแล้วก็ถ่ายบอลมาเดินกลางได้ค่อนข้างดีและวันนี้เราขาดตัวนี้ไปก็บอลส่วนใหญ่จะบอลยาวมาตลอดจากหลังใช่ไหมครับ ผมก็ คิดว่าชุมพรเขาเตรียมตัวมาดีด้วยนะครับในการที่จะเล่นกับเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาบีบให้เราเล่นลูกโยนได้เมื่อไหร่เนี่ยก็เราก็เกมเราก็ไปไม่เป็นเลยนะครับ
ครับผมหนึ่งคะแนนพอใจไหมครับวันนี้
ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ยังพอใจอยู่นะเพราะเรายังไม่แพ้ใครเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้อยู่ใช่ไหมแต่เสียดายมันน่าจะได้3แต้มมากกว่าในบ้านเพราะว่าทุกเกมผมก็หวังว่าในบ้านต้อง3แต้ม
ครับแล้วสุดท้ายก็ไปเยือนนครศรี
ครับ ก็ไม่มีทางเลือกต้อง3แต้มอย่างเดียวนะครับ3แต้มเพราะว่า3แต้มนี่คือเป็นความมุ่งมั่นของทีมนะครับไม่ได้คาดหวังว่าไม่คาดหวังว่าทำไมนอกบ้านในบ้านต้อง3แต้มทุกแมตช์3แต้มทุกแมตช์คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกแมตช์หลังจากนี้ผมต้องการ3แต้มมาโดยตลอดบอกกับทีมมาโดยตลอดว่าต้องการ3แต้มทุกแมตช์ครับผม
ครับเลขสองสโมสรมีการปรับ
ตอนนี้คุยกันแล้วครับ
เงินค่าตั๋วตรงนี้พี่หวั่นไหมว่าเพิ่มเงินค่าผ่านประตูเข้าไปแฟนบอลจะน้อยลงไป
คือแฟนบอลสตูเนี่ยมันอยู่ที่ผลงานมากกว่านะครับ ถ้าทีมฟุตบอลไปได้ดี มีผลอย่างเนี้ยนะครับมีผลอย่างเนี้ยก็ไม่น่าจะมีกระทบนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิด ไม่ชนะขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับ ก็เป็นแรงกดดันเหมือนกันตอนนี้เป็นแรงกดดันแต่ว่าผมก็บอกกับน้องๆในทีมว่า
วันนี้ครับ
เขามาดูเรา
วันนี้ถามว่า1คะแนนก็ถือว่าน่าพอใจไหมก็ถือน่าพอใจแต่ก็เสียดายเล็กๆเหมือนกันว่าเรามีโอกาสคว้า3แต้มได้แต่ก็ ไม่เป็นไรก็ถือว่าต้องชมทุกทีมสำหรับวันนี้ในการเล่นกับทีมสตูลได้เป็นอย่างดีครับวันนี้
ครับผม เกมสุดท้ายเป็นยังไงพี่วางเป้าขนาดไหน
เกมท้ายเราก็อยากจะเก็บ3แต้มในบ้านให้ได้เพื่อจะได้เกาะกลุ่มทีมหัวตารางไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราก็ยังเป็นห่วงในเรื่องสภาพสนามที่เราเจออยู่บ่อยๆในสภาพสนามในบ้านเองเนี่ยครับสังเกตว่าเราเล่นนอกบ้านสนามดีๆเนี่ยเกมเราสามารถทำได้ดีมากแต่พอเล่นในบ้านเองเราไม่ได้เปรียบเลยกลับเสียเปรียบด้วยซ้ำครับผม
ฝากอะไรถึงสนามผู้ดูแลไหมอาจารย์
เอาพี่เอาขอนิดนึง ขอเอาอีกป่ะเอาพี่เอาพูดถึงประวัติเส้นทางเป็นโค้ชนะพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็เส้นทางเป็นโค้ชของผมเองก็ตัวใหญ่ก็คือเป็นอาจารย์สอนพละศึกษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำทีมฟุตบอลของตั้งแต่ของมหาลัยของจังหวัดทำต่างๆต้องตัวเองเล่นเองนะแล้วก็เป็นของจังหวัดด้วยทำขึ้นมาก็ได้มีโอกาสอบรมผู้ฝึกสอนไต่ระดับไปเรื่อยทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศแล้วก็จนสุดท้ายมาอบรมผ่านเอเลเซน